สวัสดีค่ะ
มังกร
สุขใดเล่าจะเท่าบ้านเรานะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้ได้ แปะซะปลาช่อนตัวใหญ่นะคะ ตา ได้มานะคะ ตาใส่อะไรนะ
หลอก
ใส่รอบ ใส่รอบนะคะ ได้ปลาช่อนตัวใหญ่เลยค่ะ นี่แหละค่ะ เราจะทำแปะซะนะคะ
บ้านลำเลย
ตัว
กลับบ้าน
นี่นะคะ เมนูวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ แปะซะปลาช่อนตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ทานกับครอบครัวค่ะ เมนูบ้านๆนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ